โอ้โห อิจฉาครูแล้ว
พี่ลีก็พอแล้ว
เนาะ
กับตักหอก
บ่ต้องเปิดแอร์ให้ย่าใช่ไหม
แต่กระจกข้างในเนี่ยเหนียวตึบเลย โอ้เขาคือตีเส้นเขาทำทางลาดยางแล้วใช่ไหม
อืม
ตีเส้นอย่างงามเลย
อืม
เนาะ
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนตกหนักเติบนี่ทรายยัง หนาเลย
อะไรวะ
ก็ โอ้ข้างล่างอะดู หอมนะหอมอยู่ดอกแต่ควันเนี่ยโอ้โห หนักกว่าเราฉีดยากันยุงอีก
เนี่ยสองจังหวะเขาเป็นเอกลักษณ์ ควันขาว
ไปก่อนเด้อ หายใจแทบไม่ออก
RC 80โอ้ เจ้าถิ่นเยอะแท้
หลบเด้อหลบเด้อ โอ้
เอาละสิ
เอาละสิทำไมมันเยอะจังอ่ะ